นึกเสียงอะไรเขายิงกันนี่เองป้อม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  เอาบ่าโยกเอาไหม ตัวเท่าไหร่เนี่ย โอ้มันงานอะไรเนาะข้างหน้าทำไมไฟส่องขึ้นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บบนฟ้าเต็มหมดเลย เราจะตามไปดูนี่มันอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนเนี่ยหรืออยู่เทศบาลหรืองานอะไรโอ้ ไฟขึ้นขนาดนั้น จะตามไปดีไหมเนี่ยป่าเดี๋ยววันนี้เราเดินเที่ยวตลาด เพราะวันก่อนเสียงอีสานมาเราไม่ได้มา วัดทองสะอาด โอ้ เดินเที่ยวงานวัด สามวัน วันแรกเสียงอีสานมา เดี๋ยวเดินดูก่อน วันนี้เป็นวันเสาร์ กระต่ายก็มี วันนี้คนไม่เยอะเท่าไหร่ วันเสียงอีสานมาไม่ได้ถ่ายเลยคนเยอะมาก เก็บบัตรด้วยร้อยยี่สิบ หลังสี่ทุ่มเขาจะเข้าฟรี วันนี้วงอะไรก็ไม่รู้วันนี้ วันนี้วงอะไรไม่รู้ครับตอนนี้ก็ยังไม่ถึงทุ่มหนึ่งเลยคนเลยยังไม่มา มีเก้าอี้ให้นั่งกิน ซื้อเหล้าเบียร์ไม่ได้มีเบียร์เป็นเหยือกเลยครับนี่ ตอนนี้ไม่ถึงเวลา หรือเรามาเร็วเกินไป นี่ งานวัดทั่วๆไปก็ประมาณนี้ เกาลัส แต่บอซิมเนี่ยโอ้ แซ่บบ่ไป
อันนี้เพิ่งคืนพี่ ดูทีละหน่อยอันนี้ก็อร่อย
แซ่บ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  คนไม่เยอะครับตอนนี้ครับนี่ เกาลัดขายกล่องยังไงเนี่ย
ปกติงานเด็กๆเขาไม่มานะพี่นะ
ครึ่งโลไม่ขายเหรอ
เออครึ่งโลไร
ครึ่งโลร้อยยี่สิบนึกมาโลโอ้ กินมาละเอาดิล่ะละสี เดี๋ยวมาลองดูกันหน่อย
ไม่ได้ใส่สีครับมันธรรมชาติ
ผสมกันไม่ได้เหรอ
ได้พี่เอาได้ รสเดียวกันพี่ แม่แม่เราเดียวกัน
อันนี้ก็ยังไม่มีใครมากิน ดู เจอ อ่ะชิมดู นึกเสียงอะไรเขายิงกันนี่เองป้อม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  ยกเอาเปล่าเนี่ย เอาเปล่ายกเอาไหม ตัวเท่าไหร่เนี่ย ร้อยยี่สิบอ่ะ <laughs> เอายำก่อนแล้วกันยำมะม่วงว่าอย่างนั้น นั่นนี้ขนมเบื้องโอ้ น่าทานมันครับหน้าตา อันนี้คือตัวอะไรครับเนี่ยโอ้ นายมีแมงทอดนี่ครับยี่สิบบาท ไปเรื่อยๆอะไรเป็นห่อเป็นห่อนี่ ผัดไทยโอ้ห่อสวยงาม น้ำปั่น งานไหนก็ต้องมีครับนี่ นกกระทาหมุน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 นี่ครับนี่ เราเดินหาข้าวโป่งมันอยู่ไหนไม่มี เรามาเร็วเกินไปยังไม่มีคน มาเที่ยวเลย มาซื้อของกินแล้วก็วนกลับครับพี่น้องครับวันนี้ไม่มีอะไรมากคลิปวันนี้ มาตามแสงเฉยๆแสงมันขึ้นก็เลยมาตาม กลับแล้วครับพี่น้องครับ